หลบแปรพวกกระจอกก็กูหล่อเทสดีลุยดอกต่างชั้นเนี่ยมึงยัง FC 5M เหมือนดาราแบบว่าเมียเป็น FC OC ก็หล่อรวยแบบไอ้ควยเป็น FC ช่าแหน่ใครมันสามาไหวก็พวกกูอะมา10กับ2แต่บอกไหวอ่ะไอ้ที่ไหลนั่นเลือดเหลือน้ำตาอ่ะกูแล้ววันเตรียมดีลูกเทวดาสัตว์ควยกูต่อยโหดจะล้อเปิดของหมัดกูออกสองโทษทีกูทำมึงงงชิปอ่ะไม่ได้เลี้ยงแต่กูไม่ยอมแพ้จะแล้วแต่เฮียอะไรไม่ต้องสงสัยกูโหดกว่าในคลิปกูใส่สูทผูกไทสไตล์แบบมาเฟียแหนไอ้รุ่นใหญ่ของมึงไปตาเอามาเคลียร์ไอ้หนมพี่มึงจะรออะไรไปตาเอามาเรียนจะต่อยหรือแล้วก็ได้นี่แหละไอ้ควายสไตล์ของมาเฟียทำมันสู้ไม่ได้ก็ร้องไปดีว่าล็อกหรือลำอ่ะกูทำมันสวนไม่ได้ก็ล็อกก็ไฟไปดีไอ้ดำไม่เก่งมันก็แค่ฝึกกูสอนให้ตายไม่อยากจะจำจะต่อยเดิมพันกับกูก็ได้ชีวิตควายมันเป็นประกันเชี่ยหมายข้างซ้ายของกูมันคงไม่ว่างว่ะเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยที่อาละวาดประสบการณ์ที่เหนือชั้นทำให้พวกกูไม่พลาดหนักเผลอมาจิ้มกูคือแบบว่าพวงผ้าสัตว์พวกกระจอกก็กูหล่อเทสดีลุยดอกต่างชั้นเมียมันยัง
Chill pill.
FC 5M เหมือนดาราแบบว่าเมียเป็น FC OC ก็หล่อรวยแบบไอ้ควายเป็น FC หลบแปรพวกกระจอกก็กูหล่อเทสดีลุยดอกต่างชั้นเมียมันยัง FC 5M